นี่นะคะ ผัดพริกสามสีแล้วเราเอาเอาเครื่องปรุงกะเพราอ่ะใส่ลงไปนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแค่นี้อร่อยมาก พริกมันหวาน อืม ไม่ใช่ปลาราดพริกนะ เออปลาราดพริกเหรอ ไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ พริกราดปลา นี่นะคะ ปลาราดพริก พริกราดปลา <laughs> พริกหวานอร่อยไหมชลี
อร่อย
อร่อยมากเนาะ เมียทำอะไรก็อร่อยหมดเลย ไม่อร่อยก็อร่อย อืมเกลี้ยงจานนะจ๊ะ ปีนะคะ ใส่กะหล่ำปีใส่ปลาแล้วก็ตำเครื่องแกงนะคะ มะกรูดกระชายตะไคร้ข่า เครื่องแกงเผ็ดนะคะพริกแกงเผ็ด นี่มีลูกชิ้นเราก็เลยเอ้ยมีไอ้ ลูกชิ้นแล้วก็มีมะเขือเทศแล้วก็หั่นลงไปผักชีลาว ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะพอดีแบบ ทำอย่างอื่นแล้วก็เลยอันนี้ไม่ได้ถ่าย ก็ต้มขนมจีนนะคะ ทำอย่างอื่นเสร็จแล้วก็มาถ่ายขนมจีนต่อว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิป ก็ถ่ายไว้ดูดีกว่าเพราะว่าเราเราใส่กะหล่ำปีลงไปด้วย มั่วๆนะคะดัดแปลงไปเรื่อยค่ะ หอมกระชายมาก แล้วนะคะเดี๋ยวมากรองนี่นะคะ อืม เตรียมไว้มื้อเย็นนะคะ ข้าวหมดแล้วกินขนมจีนต่อนะคะ คือวันนี้ข้าวเที่ยงไม่ได้กิน กินตอนเย็นทีเดียว ไม่ค่อยเข้มข้นเนาะ อืม ปลาร้าไหมอร่อยอ่ะ นี่กินสิบแปดใช่ไหม